สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะการมื้อนี้นะคะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะที่มินจะได้มาติดตามตัวเลขกับแม่เนาที่จะอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์มื้อสุดท้ายนะคะมื้อนี้จะกลับอุบลแล้วนะคะท่านผู้ชมแม่เนานะคะกะฝันพอดีนะคะก็เลยว่าแวะมาติดตามตัวเลขความฝันกับแม่เนานะคะให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะว่าตัวเลขนะคะสิได้เป็นตัวใดนะคะแล้วก็ยังมีตัวเลขตัวเก่าเขามาแซมๆบอนะคะท่านผู้ชมเนาะหรือว่ามีตัวใหม่เขามาเพิ่มเติมนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิเป็นจังใดนะคะไปรับชมรับฟังแล้วก็ติดตามพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชม
จับแม่หลายป่ามันขวนพอขึ้นมาเนี่ยว่าศูนย์เนี่ยข่อยมาศูนย์ก็ดอกกระเดียว่า
กราบสวัสดีครับคุณแม่เน่า
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า มีบ่
สวัสดีค่ะ
มันสิบ่มีศูนย์เลย
สตาร์ดาวเพิ่นมาแต่ไกลเด้อครับเด้อ
หลังจากที่คุณแม่ ได้เลขจากอีหยังเกาะหนังสือขวัญใจคนจนแล้วคุณแม่ไปซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้วคุณแม่ฝันบ่
เนี่ยข่อยฝันว่าข่อยไปงมป่าได้อยู่ข่อยฝันว่าบอกบอกคุณมาศูนย์ให้ข่อยศูนย์เมื่อจันตัวเมียขึ้นว่าว่ามันอีดีว่ะ ข่อยว่ามึงมาศูนย์กูอีดีบ่
แม่น แม่นผู้ใดแม่
บ่เคยข่อยข่อยฝันบ่เคยข่อยมาศูนย์ให้
โอ้ลูกเขยแม่ อืม
ข่อยไปงมป่ามันว่าเจ้างมมาหยังป่าหลายบ่อึดบ่อยากงมมาหยังว่ามันขวนข่อยได้วางสิมันน่ะให้ข่อยไหว้ข่อยละศูนย์บ่จันมื้อนี้เพื่อเผยเว้าไปทั่วไปที่ให้ข่อยเพิ่นว่าผู้เมียขึ้นข่อยว่าอีหลี
ครับ
มันก็บ่เคยไหว้ข่อยจักเทื่อ
โอ้ลูกเขยแม่ลูกเขยแม่เน่า
เออข่อยเออข่อยฝันฝันข่อยฝันวันืศูนย์ให้ข่อยข่อยไปจับป่ามามาหยังหลายเถอะแม่ป่าเพิ่นว่า
อ ม
ค่ะ
ปลาอีหยังแม่เน่า
ปลาดุก
ปลาดุก
อืม
ปลาบ่มีเจ็ดตัวนี้ครับ
แต่ว่าข่อยสิไปหานั่นอยู่ข่อยสิไปเมืองตำรานะแม่ตึงเพิ่นก็บ่อยู่เฮียน
โอ้บ่แม่สิเบิ่งตำราเอาเข้าให้อยู่หนังสือตำราไว้ใส่
อืม จัก
เอามาเปิดเบิ่ง
มันบ่เข้าดอกของอีเขียวนั่น
บ่
อืม
โอ้บ่
บ่เข้าเออมันบ่เข้าดีเด้
โอ้จ้ะแม่
ถ้าฟันแบบนี้จะตีเป็นจังไหนล่ะยายคือว่า
ว่าข่อยก็ซื้อมันแล้ว
ได้เลขมาแล้ว
ข่อยซื้ออยู่เด้
จะมีโชคจังซี่บ่ครับ
ข่อยว่าคันศูนย์ต้องมีข่อยนำแม่นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเป็นข่อยก็ซื้อตัวละร้อยข่อยซื้อน้ำอีกุนไว้
อ๋อครับ
แต่ว่าหาสองว่ามีขายดอก
แต่ว่าศูนย์แห้งๆในความฝัน
โอ้ยศูนย์คักบ่คุณศูนย์ให้ข่อย
แสดงว่าศูนย์มาแน่นอนใช่บ่ครับ
มาแท้ๆละแต่คือศูนย์นังละ
<laughs> มาแท้
ลูกเขยบ่เอาให้ครับท่านผู้ชมว่าเอามาให้หยังป่าว่าซั่นสักที
ว่า มันหลายมันศูนย์ว่ามันกี่ก็มาหยังขันขั้วขันเฮ็ดจักเอามาอีหยังเนาะยายเพิ่นว่า
เพิ่นเอามาแล้วบักบักหลายหนึ่ง
บ่ควรกูว่าข่อยตื่นขึ้นกูละฝันว่ามึงศูนย์ให้กูมันก็บ่ปากมันก็
ค่ะ
ทอดปากเฉยอยู่ มันก็บ่อ่านได้
แต่ว่าศูนย์เจ็ดคุณแม่เน่าให้ตั้งแต่บ่ได้ซื้อหนังสือขวัญใจคนจนมาบ่ได้น้อ
โว้ย อืมข่อยสิซื้อคือเก่าข่อยซื้อรวดศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ อืม
ซื้อตัวแนวมัน แต่ว่าข่อยตีบ่หาแต่ตำรานี่แต่นั่งกังไว้กันว่าศูนย์เกิดข่อยนำใจตายข่อยแรกนี่
ได้
ไอ้ท่านนั่งตังไปหยัง บอกไผซื้อก็บ่ซื้อ
ออกอีดีบ่ครับยาย
ออกบ้านหักวันศูนย์เกียรติได้สองเด้งนะนักหวด
ครับ
ค่ะ
ก็ได้อยู่ว่ามันแต่ว่าหวดนี่แต่ว่าก็มันแต่มันสิเข้าบ่เขาว่าพ่วงมาข่อยซื้อข่อยมักถือข่อยก็ซื้อไป
ค่ะ
งานเขาน้อยทำมันก็บ่แน่เด้
เพราะมันมันจะของมักเนาะคุณยายเนาะ
มักเนาะ
มันเข้าตัวเจ้าของมักแล้วก็ได้ซื้อมา
ซื้อมันมาถือเสียเตบาทมันถือตัวของมาตัวของ
ถูกใจเนาะครับเนาะ
ก็ได้นะบ่เนาะเอ้ย
พี่น้องครับเป็นความฝันของแม่เนาเด้อค่ะ
แต่มันคือบ่มีเหรอ ห้าห้าสองสองห้าคือบ่มี
หาซอกสองหาบ่มีบ่แม่
หาซื้อบ่ได้เลยบ่ครับ
บ่มีเด้
ลอตเตอรี่นะบ่แม่
ข่อยข่อยเออข่อยก็เห็นว่าอัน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 แม่ยาสูอยู่ขีดแต่แรกข่อยก็เห็นเด็กข่อยว่ามันสองห้าห้าสอง
ผู้ใดก็
เห็นอยู่
โพนมองข่อยไปเที่ยวข่อยไปรูป
เขาบอกบ่
บ่ได้บอก เพิ่นเฮ็ดข้างครบไงในในหม่องเฮาเขาท่องเที่ยวโอ้ย
เป็น
ตัวไงคักแท้เพิ่นเฮ็ดให้
โอ้ข้างคกใหญ่
เออให้คนเที่ยวเขาท่องเที่ยวไปไผก็นี่เบิดข่อยก็ไปรูปอยู่ผู้เดียวข่อยอยู่หม่องขีดแต่แดน
ครับ ครับ
ค่ะ
เห็นตัวใดล่ะ
เขาว่าสองหาว่าเพิ่นไกลข่อยอยู่หม่องนี้
สองห้า ครับ
หม่องแบบอา
เขาให้ไปรูปเอาโชคแมันบ่
แล้วแต่ไผสิรูปไผเขา
เขาเอิ้นว่าจังไดอันที่รูปนั่น
โอ้พญาคังคกพญาจันท่าเทวีขันมันเฮาเอิ้นคือจังเฮาเอิ้นโอไทยเทวีหยังมัน
อุทัยเทวี
จังได
บักไงบ่เดี๋ยวมันเป็นหุ่นนั่นซื่อๆเพิ่นก็
โอ้เพิ่นปั้น
มีซื่ออยู่เพิ่นเฮ็ดปั้นบ่อันเด้เพิ่นใส่ซื่อบ่คือ
ครับ
อ๋อ
เฮา
พอเที่ยงเคยเห็นอยู่ครับท่านผู้ชมอยู่จังหวัดยโสเนาะ
อยู่ในหันเดี๋ยว
พญาคางคก
ยโสธร
เลยเพิ่นเอิ้นคือเจ้าน่ะเพิ่นบ่เอิ้นว่าอันอันนั้นคือเฮา
เพิ่นมีเทิง เพิ่นเทิงมีเทิงองค์ปู่พญานาคอยู่หั่นล่ะครับพญาคางคกใหญ่
เออเขาท่องเที่ยวหั่น
ค่ะ
อืม
ข่อยก็แต่แรกก็ข่อยสิได้บักมันมาไปแต่กี้ข่อยไปออกเงินนำเพิ่นบ่พันหนึ่งเพิ่นสิสร้างแต่เริ่มแรกแต่เพิ่นก่อแต่กี้มันเป็นหนองน้ำแปะๆมันบ่คูนขึ้นจังซี่
ดนไปแม่
ครับ
หลายปีเด้
แต่แม่
มันเป็นเป็นหนองน้ำไปซื่อๆแปะๆบ่คุณได้เห็นอีหยังลอยมากเงามันเป็นพญาไงก็บ่จัก
ค่ะแม่
มันก็ได้ถือเลขตะกี้อยู่หั่นสามใบพญาข้างอันนั้นอยู่หั่น
พญาคางคก
ก็มีลูกน้อยอยู่ข้างเพิ่นหลายบัดเดี๋ยวนี้
ครับ
บริวารเพิ่นอีก
บ่มีเด้
ครับ
บริวารบ่มีเด้เดี๋ยวนี้
บอก
แต่บ่ค่อยไปเฮ็ดไปที่เด็กแรก
แต่ก่อนมี
มี
เดี๋ยวนี้บ่มี
บ่ค่อยไปเออ
มีแต่เพิ่น
เออมีแต่เพิ่นบักน้อย
บัดนี้ไปเห็นเลขอยู่ขี้แห่บ่
ขึ้นท่องเที่ยวสูงแถวเลี้ยวเห็นฟ้าเห็นทั่วประเทศแต่รถได้หันขึ้นไปสูงๆห้องท่องเที่ยว
ทิวทัศน์งามเลยบ่ครับ
ทิวทัศน์งามอยู่ในหัน
ครับอากาศร่มรื่นเนาะครับเนาะ
ก็ไปจังซั่น
แม่เน่าไปรูปจังไดจังเห็นเลขสองห้า
ห้วยกว่ากาอธิษฐานเอาเดี๋ยวว่าเพิ่นก็ตั้งไว้เนาะเขาเจ้าก็กดผู้เที่ยวกดอยู่มึงเขาบางคนเขาก็รูปเขาบ่เห็นข่อยก็ไปนู่นข่อยย่างซ้ำขาข่อยบ่ดีข่อยค่อยไป ข่อยก็ได้ขอโชคขอลาภขอได้เงินเงินเหรียญบาทให้เจ้าเอาใส่ตีนนั่นบ่เฮาก็เอาใส่บูชานำเพิ่น
ครับ
ค่ะแม่
ข่อยก็เลยขอพรโอ้ยมาแต่กวางแต่ไงแต่ไก่ขอโชคขอลาภนี่มันคิดตัวแดงสิ
ยายได้รูปรูปบ่ครับ
ข่อยรูปดูนี่หมั่งหมั่ง
แนมที่แรกบ่เห็นเลยบ่ครับ
บ่เขาบอกคนเขาก็หนีเบิดไม่ต้องข่อยเขาข่อยนี่หมั่งสิเพิ่น
อ๋อ ครับ ครับ
เห็นตัวใหญ่มึงเกิ่งเลยบอกคุณยาย
มันก็เป็นตัวเลขอยู่
ครับ
ค่ะ
นี่หมั่งนี่
สองหาวะติ
อืมเป็นเลขสองหาข่อยว่าข่อยบ่บอกไผให้มันเลิกกูก็ออกไปข่อยก็ใส่สองหาโลดได้ลอตเตอรี่เขานั่งขายบ่บอกไผ
นั่นเห็นบ่
ไปเลยบ่บอกใครเลย
เห็นแล้วบ่บอกไผออกไปนี่
บ่บอกแม่นไผแล้วซื้อจักหาบ่ถือ
ดึงเอาสองหาเลย
ห่วย
ไว้เอารวดแล้ว
ติ
สิบ่เป็นคืองวดก่อนบ่เจ็ดศูนย์สามบ่บอกผู้ใดเลย
บ่มีไผมาเอาเนาะยายเนาะ
บ่บอกกันเนาะ
เอาพี่น้องค่ะ
มวยไผมาเอาก็บ่บอกแล้วติ
ข้อยก็ได้แววมีหยังแน่บักละข่อยว่ามันยังสิเบิดมันฮ้อนสิเบิดเด้ยังบ่หลายเด้
ครับ
สองหานะนะ
มีสองห้าสองเจ็ดมามาบักละอย่างละสองใบข่อยว่า
จ้ะ
ก็มันบ่หลายแหมมันมันอยากเบิดแต่เลยคุณยายว่าซั่น
ค่ะ
กาคนน้อยได้แม่ว่าซั่นกับกากบเดี๋ยวคนถือเพิ่นว่ามันว่าบักกันมาเขา
กาคนหน่อยกับกากบนี่คนถือดี
อืม
นั่นละพอก็ได้เอามันสิเบิดแล้วมันคือขายอยู่คนท่องเที่ยวหลายเนาะ
อื
ปกติกานี่เฮาแม่ได้ซื้อบ่กากบกับกาคนน้อยนี่ได้
ม
ข่อยข่อยก็ซื้อมาอันตัวเนาะ
ซื้อบ่ บ่
หนูนำพะไงใส่กระเป๋าไว้
ครับ
เอามาเท่าข่อยสิเมียน <laughs> มันสิเสียให้มาหาก่อนเดี๋ยวข่อยถือรางวัลที่สี่เนาะผิดตัวเดียวหนึ่งสองใบว่าสิได้เงินแปดหมื่นคักๆจังไหนจังบ่ลุยทั้งหน้า
เขียนศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนั่นในที่เล่าฝัน
ผิดตัวเดียวอะติ
มันบ่มีเด้ก็ไปซื้อแต่ว่ามื้ออื่นก็สิมีอยู่ที่ยากมันบ่มี
ครับ
สองห้าห้าสอง
สำหรับความฝันของคุณยายตีเป็นตัวใดก่อนเนี่ยครับ
ว่าข่อยซื้อแม่นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดก็สิขึ้นไปตัว
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดสองโตวกันบ่ครับ
ป่า อื้อซื้อขึ้นเดียว
ถูกใจเจตังคักหวาน
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปด
ผู้ใดบ่มักศูนย์อันนี้ก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อเจตังเอามักกับแม่เน่าแต่แรกแล้วอะค่ะ
เออซื้อเจ้าข่อยนี่จังนั้นก็มีคักๆ
เนาะแม่เนาะ
ศูนย์เจ็ด
ข่อยก็บ่เคยฝันให้บอกขุนศูนย์คักศูนย์นั่นศูนย์คักศูนย์แน่ให้ข่อยแม่
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดครับ
ยายศูนย์แห้งเนาะครับเนาะในความฝัน
มันศูนย์บักขุนศูนย์ให้ข่อยเจ้าจับมาหยังป่าพันว่าอี
อ๋อ
โอ้ศูนย์ศูนย์กับพระจักไปตีใส่กระป๋าได้แม่นบ่ป๋ากับแปดโอ
แม่ ไหวตีแม่นว่ามันศูนย์เนาะ
้
ศูนย์ให้ลูกเคยแม่เนี่ย
โอ้ยศูนย์ให้แม่เฒ่าเจ้ามาหยังอีแม่ป่าหลายคันขั้วพันว่า
แม่แต่หนูไปหาลอตเตอรี่บ่มีได้แปดศูนย์
มันมาสิมี
หนูไปหาแล้วบ่ทันได้ได้จักใบเลยเว้าแล้วก็ได้พี่น้อง
น้ำมาเกยมีบ่บุญบ่ถามมาเกยมันมาหาพ่อแม่
ลูกหนูไปหนูก็ถาม
ผู้ใดมีก็เก็บไว้ให้เด้อครับเด้อให้เก็บตังค์เนี่ยศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
นี่เด้น้ำมาเกย ศูนย์เจ็ด
เจตังตามหาอยู่ด้วยครับท่านผู้ชม
ศูนย์เจ็ดเห็นบ่ศูนย์เจ็ดไม่ได้สองสามใบเฮ้ยพ่อข่อย
อ้าวพี่น้องผู้ใด
แต่ว่าเจ็ดศูนย์ก็บ่ได้กลับเด้ไปซื้อแต่
ครับ
ศูนย์แปดเมา
ศูนย์
เอาตรงๆเลยบอกครับ
เบิด
แม่นตัวก็เด้เนาะ
ไม่ไปแล้วก็ต้องไปก็ต้องกลับน้ำเนี่ยตัวนั้นคุณยาย
ศูนย์เจ็ดตรง
อย่าว่ามันบ่มี
เนาะ
ๆศูนย์แปดตรง
นั่นเด้
แม่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเห็นเมาเบิดแผงรถเฮา
มันบ่มีแต่ว่าบักเกยสิมีบ่คันมีพวกเก่ามาอ่านตัวข่อยสิซื้อหวยใต้ดินมันบ่มีอันนี้
แม่นพ่อแม่อยู่หนูถามอยู่แม่นถามแม่พินก็ยังบ่มีคือกันหนูว่าสิซื้อมื้อนั้นหนูก็ซื้อเบิดสิบใบ
บ่มี มันบ่มีนะ เอ้าข่อยว่าข่อยก็ซื้อเลขมาข่อยก็กราบอธิษฐานแหมแจ้งฝันว่าแบบข่อยไปงุ้มป่าคือข่อยฝันเห็นงุ้มป่าไปงุ้มป่าได้บักหลายได้ตัง
เอาไปตะเบิงในเห็นว่าก็ได้
ค่ะแม่
งุ้มป่าขึ้นมาข่อยเอามาใส่ครัวมาบักหลายได้ป่าบ่คุณแต่ว่าเอามาหยังป่าอีแม่เพิ่นว่า
ค่ะ
มันว่าให้ข่อยข่อยบอกมันซื้อเด็กมันบ่ซื้อน้ำข่อยแล้ว แล้วมึงสิได้หาวหมาคือว่าในเกดข่อยบ่ปาก คุณกูฝันว่ามึงสูนให้กูมันก็บ่ปากเด้ มันบ่ว่าจังได
หลายคักเป็นบ่แม่คุณคุณแม่เน่า
โอ้ยมันป่ามันขอนแม่ข่อยไปจับมีแต่ปลาดุกพองามๆข่อยจับเดี๋ยวกูพอขึ้นมาบ่คุณล่ะมาซองมึงเอามาให้หยังปลาดุกมันละสูนให้ข่อยว่าข่อยเอาป่ามา
คำ
ค่ะแม่
คำแม่นเทศสิโองสิบ่เต็มโองพุ่นบ่
โอ้ยมันก็บ่นกับฝันว่าก็ได้เป็นคู่มันเป็นบวกแม่ข่อยกำเกิม
ๆโอ้ยายจะโชคดีแน่นอนในงวดนี้
อืม
เฮ้ยมาข่อยฝันแต่ข่อยตีก็ข่อยตีถือบ่แพ้แท่งข่อยตีตัวเดียวเนาะตังบ่กลับซะไว้สองแปดตัวเดียวเท่านั้นตัง
แม่น
โอ
แม่นคันเราฝันแม่นเราติอันละกะส่วนมากแม่เน่านี่เป็นคนตีเลขแม่นเห็นอยู่บ่ของพ่อแห้งคือกันตอนนั้น
้
ทุเตียวตัว
เลขออกตัวนี้ตัวนี้เพิ่นละตีของพ่อแห้งเพิ่นละตี
ไม่คันว่า คันว่าศูนย์สองก็คันนอกสิบสองพะแห้งถึงบ่แต่แห้งอยากไว้ซื้อศูนย์สองตายอากลักให้ไปเนาะศูนย์สอง
แม่น
ที่เสื้ออยู่
แม่นความแม่
ว้า
เพราะหนังสือขวัญใจคนจนกะมันมีหลายอาจารย์เนาะอยู่ในหันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่แล้วข่อยเตียวซื้อๆบ่ได้เมืองเด้ตะกี้บ่
อันนี้
ตัวเลขก็บักหลายนึงจะเป็นหยังแม่เน่าคือจับได้
น่ะ แต่ว่าบ่ได้ซื้อมาเด้ตะกี้บ่มีเด้น้อยตัง
แม่นค่ะ
เจ็ดศูนย์สามกับเจ็ดห้าแม่เน่าจับได้เซ้ย
ตะกี้บ่มีเด้ ก็ข่อยสิได้อันนี้มาอีนั่นมันมาขายของให้ข่อย คนทั้งเคียนมันถือชูหัวหัวมันมาขายหอมให้ข่อยมันบอกมันได้มันได้ว่าแม่ว่าสั่นนี่เดี๋ยวหนูซื้ออันหนูหนูถือถือคือเถือมาเมืองน้ำหนูพะนะมันว่ามันก็ได้ให้ข่อยเมืองมันก็ได้บอกร้านข่อยไปซื้อมองหันเด้ออีแม่มันก็ว่าผู้อื่นมันก็บ่บอก
จ้ะแม่ ค่ะ
เออ
ค่ะ
อีนางอันนั้นไปซื้อเด้อคุณแม่ว่าสั่นบอกอีพ่อไปซื้อเด้อสั่นมันมาขายหอมให้ข่อยประจำหอมโคนหอมมัด
จ้ะ
คันอีนี่บ่บอกบ่จังคนเปลี่ยนคนรวยเด้
ครับ
คันอีอันบ่บอกข่อย
แสดงว่าเพิ่นเอาโชคมาให้เฮาเนาะแม่เนาะ
อืมมันหาข่อยหอมสิมันคันคันสั่งคำพูดว่ามันไปส่งหกสิบมันเอาข่อยแค่ห้าสิบบาท
อืม
ชะตาถึงกันเนาะ
อืมมันมาเถอะมันเขาก็ลืมข่อยแม่แท้เคียนแม่มันคำมันนั่นแม่
บ่แม่นค่ำ
มันโป่งแดงแม่
บ่แม่นทางเฮาไปเพิ่นบ่อันบุญธรรม
มันโป่งแดงแม่
ที่เฮาไปทางไอ้
เออมันโป่ง
สันเขื่อนเลยอันอัน
เออบ้านโป่งแดงบ้านน้อยๆอยู่แก่ไปทางนั้น
ค่ำทางไปค่ำป่าฝาอยู่บ่
ท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่คุณแม่เน่าฝัน
บ่มันไป
เป็นของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้าหลังจากที่เพิ่นได้หนังสือขวัญใจคนจนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะซื้อฉลากกินแบ่งมาเก็บไว้แล้วกับฝันว่า ไปได้ปลาอยู่ปลาขอนมาบักหลายหนึ่งว่าสั่นเป็นปลาคอปลาดุกเอาขาบมาบ้านแต่บ่ลูกเคยเพิ่นมาว่าให้ว่าเอามาเฮ็ดหยังปลาหลายกระดอกเพิ่นว่าจังซี่นะครับท่านผู้ชมแม่เน่าเพิ่นเมื่อยก็เมื่อยเนาะมาแต่หน้าได้ปลามาบักหลายเมื่อยก็เมื่อยพอแห้งยังมาว่าให้อยู่เพราะเลยศูนย์บักอย่างไงได้ครับท่านผู้ชมศูนย์แห้งได้ว่าสั่น เพิ่นก็เลยแปลให้ว่าเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเด้อเพราะว่าปลามันก็แปดศูนย์ก็คือศูนย์สองหามาแต่ใส่สองหานี่ก็เป็นเลขชุดเก่าคือเก่าครับท่านผู้ชมแต่ว่าแม่เน่าว่าเพิ่นไปเที่ยว เพิ่นไปเห็นอยู่ที่พญาขี้คันคาก หรือว่านางอุทัยเทวีอยู่จังหวัดยโสธรครับผมเพิ่นไปขออธิษฐานขอแล้วปรากฏว่าเพิ่นเห็นอยู่ใต้รักแร้ครับผมของพญาข้างโคกเนาะครับผมเนาะเห็นเป็นสองหาตัวเดียวโคโลเอาก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นโค้งสุดท้ายที่พระเที่ยวมาติดตามตัวเลขให้กับคุณแม่เน่าเนาะครับผมเนาะเอาไปมาก็ลองพิจารณาเบิ่งครับแคปหน้าจอไปเบิ่งครับผมสุดท้ายนี่พระเที่ยงกับขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลและสตาร์ชาแนลท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีแต่ความโชคดีและโชคดีขอให้ร่ำรวยเงินทองเงินไหลน่องทองไหลเข้าบ้านเนาะครับผมเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรง วันหมานกันสวัสดีทุกคนคลิปนี้พระตั้งก็ต้อนรับไปก่อนพอกับแม่คลิปหน้าสวัสดี
แม่นอยู่อีแม่
ครับ
ถึงอีหลีแต่ว่าคนใจคนจนนี่ค่ะ
สวัสดีครับคุณยายเน่าขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เพราะนั้นแต่ให้มาห้ามวานมาตั้งเนาะ